ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โหลโหล
ว่า
ได้ยินไหมนี่
ได้ยิน
เล่นไหมพี่
เล่น เล่น เล่นสักเกมแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวมีน้องจะเล่นด้วยอ่ะ
โอเค โอเค ได้ ได้
โอเค ชวนไปละ
เอาคนนี้เหรอ
อ่า ใช่
อันนี้ใครนี่พี่บุรินทร์ โอ้โห แต่งตัวโคตรดูจนน่ะ
โอ้โห เกินไปเปล่า แล้วคุณมีอย่างผมหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยพี่ ขอโทษครับพี่ เออ พี่เอาเงินมาจากไหนอะครับ
อ๋อ ในแอปนี้เลยครับผม
โอเคครับ คนดูครับ นี่เลยนะครับ แอปไทยเดลี่นะครับ เราเลือกกดอ่านข่าวแล้วเราเลือกเลื่อนดูนะครับผม เราก็จะได้ตังค์แล้วนะครับ คือเนี่ย คือเห็นไหมคนดู คือหลอดไอ้กลมๆเนี่ย คือมันจะหมุนนะ คือเราสามารถกดรับเหรียญได้นะ เราได้มา 14 เหรียญ ซึ่งเราสามารถเอาไปแลกเป็นตังค์จริงๆได้ เฮ้ย คือแบบมันเอาไปแลกเป็นตังค์จริงๆได้เลยอ่ะคนดู คือแบบเราจะแลกไปเติมเพชร หรือเราจะแลกไปเติมเกม หรือทำอะไรก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับ แต่แอปไทยเดลี่เขาใจดีไง คือตอนเนี้ยเขาทำกิจกรรมนะครับผม แจกเพชรนะครับ 2,222 เพชรทุกวันเลยนะครับผม ซึ่งเนี่ยเรากดมาครั้งแรกเนี่ย เราล็อกอิน 1 วัน เรากดรับสิทธิ์แล้วเราหมุนได้ 1 ครั้งนะครับผม ซึ่งแชร์นี่นะครับ ทำกิจกรรมเพื่อรับตุ๊กตา ตุ๊กตาก็คือสิทธิ์ในการหมุนนะครับ คนดูนะ ก็คือนี่เลย สมมุติเราแชร์กิจกรรมนะครับ 2 ครั้ง เราจะได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วนี่เลยสำคัญเลยคนดู ชวนเพื่อนหนึ่งคนจะได้รับสิทธิ์ 10 ครั้ง 10 ครั้งในการหมุนนะครับคนดู ส่วนเพื่อนที่เราเชิญมาเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ 5 ครั้ง น้องๆคนไหนอยากได้รับสิทธิ์หมุนฟรี 5 ครั้งนะ กดตามลิงก์ดาวน์โหลดแอปที่พี่ให้ไว้เลย แล้วก็ใส่โค้ดพี่เลยได้เลยนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ล่ะน้องๆ